โอเค สวัสดีเพื่อนๆครับผม ตอนนี้ก็ห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับ comeback มาแล้วนะครับผมก็ มาเล่นเอ่อ Roblox นะครับ map หมา obby ครับชิวๆผมไม่ได้เล่นมาประมาณเดือน เดือนสองเดือนได้ครับผมโฮโฮโฮ ไอหมาชิบหาย นี่ครับ โอเคสวัสดีพี่หมา นะลักกี้ เพื่อนมันอะไรเนี่ย no no เบนเทนเปล่า เบนเบนเราน่าจะชื่อเบนหรือหมาชื่อเบนก็ไม่รู้นะครับ ทำไมเพื่อนยืนนิ่งกันนะฮัลโหล เพื่อน นี่อะไรกระดูกหมา อย่าเหยียบนะครับนั้นตายหาแน่นอนนะ อันนี้เหมือนจะเป็น โอ้โหจุด save เดี๋ยวลองนั่งเก้าอี้หน่อย เราก็ ยังหัวโล้นเหมือนเดิมนะครับผมก็ ผ่านไปหลายเดือนนะครับผมก็ไม่ยาวขึ้นเลยนะครับ เฮ้ย ตื่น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 ใครเป็นคนสร้างเกมนี้กูเอ้ยหายแล้วใครเป็นคนสร้างวะ ใครเป็นคนคิดนี้ผมไม่รู้จักอ่ะผมเลือกอันนี้แล้วกันสกูบี้สองเก้าเจ็ด เอาเฮียตาย <coughs> เอาใหม่นะครับ เอ่อ เพื่อน เมื่อกี้ผมตายวะเฮ้ยผิดทาง เต้นก่อนเต้นก่อน เอ้ยโอ้ อันนี้ครับ มันบอกว่า แพ็คเดี๋ยวอ่านไม่ออกว่า obby สร้างเมื่อตอนไหนผมว่าสองพันยี่สิบว่ะ เออมึงสร้างตั้งแต่สองพันสิบเจ็ดโอ้โหสองพันสิบเจ็ดผมยังไม่เล่นเกมนี้เลยนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นปีนี้ขอโทษ ผิดหมดนะครับ ไป ถามคำถามโง่ๆอ่ะ ใช้เวลาสร้างกี่เดือนผมว่าหนึ่งเดือนว่ะสี่วันสร้างมึงก็เก่งเกินโอ้โหมึง มึงเก่งเกินใส่สี่วันสร้างแมป โธ่ นะ ตอบอะไรก็ผิดไปหมดนะครับผมโธ่ โอ้โหลืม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  เดินเพลินไปหน่อยนะครับเอาละดีดีแล้วดีดีแล้ว เฮ้ย ชุบสองพันสิบเจ็ด นะ ใช้เวลาสร้างสี่วันนะ อะไรอะ how many item เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ยเพื่อนมันฝั่งไหนวะเพื่อนบอกหน่อยดิ เพื่อนตรงไหนตรงนี้เหรอ เฮ้ย thank you โอ้โหวันนั้นเราไม่ได้เพื่อนเราตายแน่เลยนะครับอะไรเนี่ยปลากระป๋อง ตาสามแม่ครัว เฮ้ยเหยียบปลากระป๋องตายครับโอ้โหใส่กระป๋องจะคมเกิน ไม่ได้เล่นนานครับตายเลยรัวๆครับผม พอกลับมาเล่นแล้ว เป็นอย่างนี้นะอึ๊บ อ๋อมันบอกให้วิ่งอุ้ยชิบหายมืดตื้อเฮ้ยลักกี้ ลักกี้เพื่อนรักโอ้ลักกี้เพื่อนยากสวัสดีครับโอ้ลักกี้ลักกี้ลักกี้อุ้ยลักกี้แม่งแดกตูดนะครับผม กัดเข้าไปเต็มคำ ทำไมลักกี้ เรารู้ทางแล้วมาดิลักกี้ มานี่เร็วลูกมานี่เร็ว พอให้กินอาหารแมวนะ นี่เอ้ย ทำไมเข้าไม่ได้วะ ลักกี้ล่อแล้วลักกี้ ไอ้ลักกี้ ไอ้ลักกี้อย่าหลอกกู มันว่าบอกมาทางนี้นี่ เข้าไปดิมันเข้าไม่ได้มาทุกคนมันนอนมันต้องมีอะไรพวกมันวะ มันต้องมีนั่งนั่งตัวไหนวะไม่มี เฮ้ย อ๋อ ไม่รู้มัวเอา อาจจะแบบ ล่อมาฝั่งนี้หรือเปล่า เดินบนก่อน หาทางก่อนนะ อ๋อมันต้องกดปุ่มก่อนเนี่ยเออ เฮ้ยลักกี้มึงใกล้ไป มึงมาใกล้ไปเพื่อน ไม่จุกจุกหลบหลบซ้ายครับโอ้ยลักกี้มึง ไอหมานรก มันได้แดกกูล็อก ไปแล้ว อ่ะเข้าท่อไปนะครับ เสียง ช่างบิวเหลือเกิน เอาตรงไปไม่ได้เหรอ ทางตันนี่ว่าไปทางนี้นะ เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีพบสีแดงๆน่าจะดีนะครับ เฮ้ยไปทางแดง ตันอีก โอเคเขาวงกตเราน่าจะผ่าน เฮ้ยจุ๊บ ฮึบฮึบโอ้โหแม่งทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยว่ะวันนี้ ไปทางขวาแล้วกัน นี่ไง โอ้สีฟ้าสีที่สดใส โอ้ยลูกบอล เฮ้ยจุ๊บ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 หลบไปทีนึงครับ ไม่มีเราเซียนอยู่แล้วเรื่องลูกบอล อ้าว ตายนะครับ เอาใหม่ เฮ้ยจุ๊บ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 เยอะเออเฮ้ยกระโดดหลบเฮ้ยนี่หลบหลบซ้ายหลบขวา เฮ้ยเราเซียนอยู่ นี่อะไรเนี่ยแท่งอะไรวะ เรืองแสง อันนี้ง่ายๆนะครับ โอ้โหเฮ้ยกระโดดสูง ท่อวิทยาศาสตร์ ฮึบอ่าเรียบร้อย checkpoint รัวๆนี่อะไรอ่ะ หวี เอ้า ตาย เอ้าไม่เกิดเลยครับอ่ามาแล้วครับ โอเคครับเมื่อกี้โรบอกมันเกิดการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับที่เราเข้ามาในห้องนี้นะครับผม เราได้ตายแล้วเรามันก็เกมก็บินนะครับอันนี้ก็ กลับมาเล่นใหม่ มา อันนี้คือแปรงสีฟัน เฮ้ย ข้ามไม่ได้วะ เดี๋ยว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 ใจเย็น เฮ้ยมันต้องข้ามได้สิตายสิพระเจ้า เฮ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ่า ชิวๆครับเส้นผม เจ้าลักกี้ โอ้อันนี้อะไรกรีนแปลว่าไปได้โอเค
No.
สีแดงห้ามไปโอเค มาดิหมา เขียวเขียวดิ ไป
Yes.
โอ้
No.
โอ้ อ๋อมันจะกระพริบแล้วมันก็จะหันมา โกโกวาไป นะครับ นี่เหยียบเส้นไป
Yes.
yes แปลว่าไปได้ เฮ้ยหยุด
No.
นะไม่ได้แดกหรอกพี่ลักกี้ พี่ลักกี้ พี่ลักกี้
Yes.
ที่สีเขียวนี่แป๊บเดียวสีแดงนานนะเฮ้ยผมแม่ง ประมาทไปหน่อย เล่นดีๆแล้วไม่ได้เล่นนานก็เป็นอย่างนี้ สีเขียว เขียว ถ้ากระพริบผมจะหยุดวิ่งทันที
Yes.
เฮ้ยกระพริบแล้วหยุดวิ่งเพื่อความปลอดภัย
No.
ดูจ้องหน้ามาดิ เก๋าเหรอ ลักกี้
Yes.
เฮ้ยหยุดก่อนลักกี้ลักกี้ใจเย็นลักกี้ลักสีแดงโคตรนานเลยลักกี้ ไปแล้ว
Yes.
อุ้ยมานี่มานี่มันอยู่ไหน ไหนเก๋าวะปีนขึ้นไปด่าแม่ง มาเจอกู ลักกี้ ห้าวอ่ะมึงห้าวเหรอ แค้นมากครับแค้นฝังหุ่นอู้ ด้วย แอนตัดเราไม่ได้หรอกครับ เราเทพแล้ว หุย หุยกับดักเต็มเลยเฮ้ยยุบ เออสเต็ปในการโดดหลบกับดัก เอ่อกดปุ่ม ค่อยๆขึ้นครับอ่า เออ เดินไปไหนไม่ได้ว่ะ เป็นไร ค่อยๆขึ้นไป เฮ้ย น่าจะเจอสไปเดอร์แมนแมงมุมยักษ์ เฮ้ยแมงมุมตัวเริ่มเลยมันวิ่งปะวะ มาดิ นี่ผมเหยียบว่ามันเป็นอะไรปะเอา ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยว่าจะเหยียบ แมงมุมยักษ์นะครับ อ่า เฮ้ยปั๊บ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 กระโดดครับ เออทำเซียนเหมือนเรียนมา เฮ้ย ตัวโคตรใหญ่พี่ลักกี้ พี่ลักกี้อย่าแดกผมนะ เฮ้ย ชิบหายโดนแดกเปล่าวะเฮ้ยพี่ลักกี้แดกเราเข้ามาแล้วดูดิฟัน พี่ลักกี้ พี่ลักกี้แปรงฟันหน่อยนะพี่ลักกี้ปากเหม็นมากนะ ต้องใช้ยาสีฟันคอเกตนะครับ พี่พี่ลักกี้โอ้ยพี่ลักกี้แดกอะไรเข้ามาเนี่ย อุ้ย ดู โอ้ ตกไปเลยน้ำชาเขียว เอ้ามาพี่ลักกี้ ผมต้องออกจากปากพี่ลักกี้ก่อนปากพี่ลักกี้เหม็นเกินไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บ ชึบอ่า ไอ้นี่อะไรเนี่ย ดี เอ็น เอ พี่ลักกี้กินอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห นี่ท้องมึงเลยเนี่ยมึงไม่ใช่หมาธรรมดานี่ว่าหมาปีศาจ ข้างในท้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว อ่ะพี่ลักกี้กินกระดูก นี่คือในท้องพี่ลักกี้เรานะฮะ ฮึบเฮ้ยผมลืมกระโดดโธ่ กลับมาเล่นแล้วแม่งเมาว่ะ จำวิธีการเล่นไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้เล่นมาสองสามเดือน เฮ้ย ฮึบ กระโดดนี่ได้แล้ว อันนี้ซี่โครงเฮ้ยหัวใจพี่ลักกี้ตุบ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 เฮ้ยมันไม่ checkpoint ให้วะ หายแล้ว พี่ลักกี้ หัวใจพี่เต้นแรงมากเลย ผม ผมเหยียบหัวใจพี่จะเป็นอะไรไหมที่ผมว่าเดี๋ยวมันตก พี่ลักกี้ทำไมพี่ลักกี้ไม่ save ให้ผม เป็นไรอ่ะมันไม่ save ให้อ่ะทุกคน เราตายเราลองตายดูก่อน ไม่ save ให้อ่ะ อุ้ย สมอง ยี่ ดูก่อนเฮ้ยเฮ้ย เกม bug <laughs> ทำไมไม่ตายวะ พี่ลักกี้เล่นผมแล้วอุ้ยนี่มันขี้พี่ลักกี้ เฮ้ยเกมมันเป็นอะไรวะทุกคน ผมต้องแบบรีก่อน นะ มันไม่ save ให้อะทุกคน มืดตึ๊บ อย่าบอกนะว่าจะหลุด อ่ะโอเคผมก็กลับมาแล้วครับก็ มัน save ให้แล้วครับเมื่อกี้เกม bug นะครับผมก็ได้ไปแก้ปัญหาที่เกมมัน bug มาแล้วนะครับผม อ่าตอนนี้เราน่าจะ save ได้แล้วนะ โอเคครับ save ได้แล้วครับ เฮ้ยหัวใจพี่ลักกี้เต้นตุกตักตุกตักเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เรา กด ฆ่าตัวตายแล้วมันก็ไม่เกิดให้นะครับผมต้องไปเอ้ยตก ผมต้องไปเริ่มเล่นมาใหม่นะครับ อ่า วิ ซี่โครงมา มีหัวใจเต้นตุบๆเลยนะพี่ลักกี้ ก็ตรงสมองนะครับ ดึบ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  อือนี่ครับมา นี่ก็น่าจะเป็น เออโอ้โอ้เราลงที่มันรูตูดพี่ลักกี้หรือเปล่า ใช่ไหม แบะมา ลงมาเจอเฮ้ยไม่ไม่ออกมาจากตูดอะ ออกมาเจออะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ย เข้าไป อุ้ย โอ้หุ่นยนต์พี่ลักกี้เราต้องสู้มันยังไงอะ เดี๋ยวเราหาทางก่อนนะครับต้องหาอาวุธป่ะ พี่ลักกี้ใจเย็นเฮ้ยเจอปุ่มโดด น้ำท่วม อ๋อ หุ่นยนต์มันไม่ถูกกับน้ำนี่ เฮ้ยเราต้องไปกดปุ่มนั้นซ้ำๆเปล่าใช่แล้วชัวร์ผมมั่วชัวร์ ผมเอาปุ่มไว้ไหนวะเฮ้ยมันวิ่งใกล้เกิน พี่ ใจเย็น หาปุ่มไม่เจอ ปุ่มอยู่ไหน เฮ้ยเจอแล้ว อู้โดนน้ำมึง วนไกลเกิน วิ่งหลบชนเสาซะหน่อย พี่ลักกี้ มันไม่ได้ชื่อลักกี้มันชื่อเบนนี่ว่า เบนเทน แต่ผมจะเรียกว่าลักกี้นะครับผมหมาทุกตัวต้องชื่อว่าลักกี้ ประตูยังไปไม่ได้นะ โดนน้ำตายสิไอ้โง่ อุ้ยน่ากลัวนะหน้าตาดูหน้าตามัน อ้าวพี่ อุ้ยเจอปุ่มพอดี ตายซะ วิพี่ลักกี้ตาย เฮ้ย ชนะเฉย เฮ้ยนี่ครับสวัสดีครับพี่เบนผมเรียกชื่อพี่ผิด นะครับ เฮ้ยมีการ์ดจอด้วยนะครับก็เออ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ Roblox Obby นะครับหลังจากไม่ได้เล่นมานานนะครับผมก็ part ต่อไปเราก็จะไปเล่น อะไรไม่รู้ด่านนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย